สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอูอยู่ที่หมู่บ้านกันยารัตน์ริมบึงแก่นนครนะคะ ก็คือถนนรอบบึงเลยค่ะทำเลดีมากๆเลยนะคะ วันนี้พามาชมบ้านค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะเฟอร์นิเจอร์ครบสภาพบ้านข้างในคือดีมากค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้านบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวา เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ นี่คือถนนภายในโครงการนะคะ ถนนกว้างค่ะ รถสามารถสวนกันสองคันได้สบาย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านจอดหน้าบ้านนะคะ ก็ยังสามารถที่จะสัญจรได้ค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ นี่ค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างมีพื้นที่เหลือค่ะ ถ้าใครที่อยากจะทำเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้ค่ะ นี่นะคะ คือบริเวณโดยรอบของบ้าน มีต้นไม้ใหญ่ค่ะ ที่เห็นรั้วติดกันนั่นก็คือเป็นหมู่บ้านจัดสรรอีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็คือเป็นวราสิริริมบึงแก่นนครนะคะ ซึ่งรั้วของเขาจะติดกันค่ะ เดี๋ยวอุพาชมด้านหลังของบ้านก่อนนะคะ ที่นี่นะคะมีประตูด้านข้างค่ะ ซึ่งสามารถที่จะนี่เปิดออกมาได้นะคะ เปิดออกมาเพื่อชมสวนได้ด้านหลังค่ะ มีต่อเติมเรียบร้อยนะคะ สามารถทำเป็นครัวไทยได้ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เจ้าของซื้อแล้วไม่ได้อยู่นะคะ ก็ปล่อยให้คนเช่ามาตลอดเลย คนเช่าเพิ่งออกนะคะ หลังนี้ถ้าใครที่อยากจะเช่าก็สามารถติดต่อขอเช่าได้นะคะ สัญญาหนึ่งปีขึ้นไป เฟอร์นิเจอร์ครบค่ะ ถ้าอยากจะเช่าสามารถถามรายละเอียดการเช่ากับอูได้เลยนะคะ นี่คือด้านในบ้านนะคะ ด้านในบ้านเปิดเข้ามาปุ๊บจะเป็นห้องแบบโถงนะคะ เป็น living room ค่ะ รับแขกได้แล้วก็เป็นที่นั่งรับประทานอาหารได้ด้วยนะคะ ติดม่านสไตล์หลุยเอาไว้นะคะ มีฉากกั้นนะคะ เพื่อเข้าไป เพราะว่าห้องนี้ติดแอร์นะคะ เลยทำฉากกั้นตรงนี้ไว้ด้วย นี่แบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องใช้แอร์แบบหนักมากนะคะ เป็นโถงขึ้นชั้นสองนะคะ มีห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีห้องนอนด้านล่างแบบนี้นะคะ ถ้าบ้านที่มีผู้สูงวัยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องการที่จะมีห้องนอนด้านล่าง ห้องนอนนี้มีแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้านะคะ เผื่อใครที่อยากจะเช่านะ อูก็จะพูดรายละเอียดเรื่องเช่าไปให้ด้วย ค่าเช่าคือ สองหมื่น นะคะ จ่ายประกัน สอง เดือน แล้วก็จ่ายล่วงหน้า หนึ่ง เดือนนะคะ รวมเป็น หกหมื่น บาทสามารถเข้าอยู่ได้นะคะ อันนี้ห้องน้ำด้านนอกนะคะ มีฝักบัวด้วยค่ะ เป็นห้องน้ำสำหรับสำหรับแขกนะคะ สำหรับแขกเอ่อเรียกว่าเอ่อเหมือนคนที่มาที่บ้านต้องการเข้าห้องน้ำได้ แต่อาบน้ำนี่อาจจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นครัว built-in ค่ะ สภาพนี้เลย มีตู้เย็นให้นะคะ นี่ค่ะ เป็นเหมือนครัวฝรั่ง เดี๋ยวเอาพวกเครื่องไมโครเวฟนี่เตาแก๊สแบบนี้นะคะ มาติดก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้ ถ้าครัวไทยก็คือตั้งถังแก๊สหลังบ้านได้เลยตามประสาคนไทยของเราเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูชั้นสองของบ้านกันนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูมุมนี้นิดนึงค่ะ มุมนี้ก็คือจะมีห้องเก็บของด้านล่างนะคะ มีบันได เป็นบันไดไม้ โอ้โห บันไดแน่นมากค่ะ ตามโครงสร้างบ้านแบบเหมือนสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ โครงสร้างบ้านเขาจะดี นี่ก็คือเป็น ข้างบนเป็นห้องนอนสามห้องนะคะ ห้องนี้ก็มี มีนี่เลย มีแอร์ มีที่นอน มีตู้เสื้อผ้านะคะ มีให้ครบเลยนะคะ มีห้องน้ำในตัว แบบนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะคะ มีห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองก็จะมีแอร์ มีตู้เสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ แต่ว่าห้องนี้จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่จริงๆอ่ะ เหมือนเป็นสองห้องเลย เพราะว่ามุมด้านหน้าเหมือนเขามีสองห้องนอนใช่ไหมคะ แต่มุมด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นทำแค่หนึ่งห้องนอนในพื้นที่เท่ากัน นั่นก็เลยเท่ากับว่ามันเหมือนมันเป็นสองห้องอ่ะ คือแยกเป็นโซนที่เป็น เป็น walk-in closet ได้ เออ เป็นที่แต่งตัวได้ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นที่นอนประมาณอย่างนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ห้องนี้ก็คือจะมีระเบียงนะคะ มีระเบียงเป็น master bedroom ค่ะ มีระเบียงซึ่งสามารถมองเห็นหน้าบ้านได้ ก็เฟอร์นิเจอร์ครบมีแอร์ให้นะคะ อันนี้คือสภาพห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือจะมีฝักบัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ นี่ก็คือลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเดินเข้าประตูห้องมาเดี๋ยวอุถ่ายให้เห็นชัดๆ เดินเข้าประตูห้องมาใช่ไหมคะ ฝั่งขวามือเป็นพื้นที่ว่าง จริงๆ ถ้าเป็นครอบครัวที่มีลูกเล็กทำให้ลูกเล็กอยู่ได้ฝั่งนี้นะ ใช้ห้องน้ำร่วมกัน แล้วฝั่งนี้ก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่แบบอยู่ได้นะ ส่วนฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีสองห้องนอนเขาแยกกัน จริงๆมันแปลนเดียวกันแค่กั้นห้องค่ะ ประมาณนี้ มีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นทำเป็น living room ด้านบนได้นะคะ นี่ก็คือประมาณนี้นะคะ อู้สรุปข้อมูลให้อีกทีหนึ่งนะคะ บ้านเนื้อที่ หนึ่งร้อยหก ตารางวานะคะ มี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ทุกห้องนอนเลย แล้วก็มีแอร์ให้นะคะ มีครัวฝรั่งนะคะ แล้วก็มีครัวไทยหลังบ้าน พื้นที่ด้านข้างบ้านยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้าน โอนคนละครึ่งค่ะ ส่วนราคาเช่านะคะก็คือ สองหมื่น บาทค่ะ จ่ายล่วงหน้า จ่ายล่วงหน้า หนึ่ง เดือน แล้วก็มาจำสองเดือน รวมเป็น สาม เดือน สามารถเข้าอยู่ได้นะคะ สัญญา หนึ่ง ปีค่ะ ใครสนใจเช่าหรือสนใจจะซื้ออยากชมบ้าน ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่อูได้เลยนะคะ คิดถึงบ้าน คิดถึงที่ดินที่ขอนแก่น อย่าลืมนึกถึงอูนะคะ